ตั้งต้นใหม่ คนเราถ้าล้มแล้ว ไม่ต้องไปถามว่า เหลืออะไรบ้าง เกิดมาก็ไม่มีอะไร เกิดมาพกมาอยู่อย่างเดียวคือปัญญา สิ่งที่สั่งสมมาคือประสบการณ์ เอาปัญญากับประสบการณ์ มาสร้างทุกอย่างตั้งต้นขึ้นมาใหม่ แล้วไม่ต้องไปเรียกร้อง ไม่ต้องไปโอดไปครวญ สิ่งที่ผิดพลาดผิดพลาดจากอะไร
ก็ตัวเราเอง
ก็ผิดพลาดที่ความไว้เนื้อแล้วก็เชื่อใจไงลูก แต่ว่าไว้เนื้อแล้วก็เชื่อใจเสร็จแล้วสุดท้ายโดนหลอกโดนโกง พอถึงขั้นโดนหลอกโดนโกงแล้ว โอ้ มึงไม่ต้องมัวไป มันคือขั้นตอนสุดท้ายของคน ใช่ไหมเล่า มันถึงขั้นตอนสุดท้ายของคนจะหมดเนื้อหมดตัวแล้ว ดังนั้น เริ่มใหม่ ปัญญามีสติมี ปัญอะไรเนี่ย
ที่ใส่หัวไหม
ใส่หู โอ้ ดูแล้วนั้น โอ้ แล้วอันนี้ละ
ยังไม่หลุดเลย
โอ้ คนเรานี่นะ ถ้าเกิดว่ามัน มันล้ม มันล้มไปแล้วใช่ไหมเล่า
ครับ
มันล้มไปแล้วเนี่ย นี่เลย ใช้ของนะ โอ้ย นี่นะ จะได้เออ นะ จะได้เออ ตังหู ต้องคำดีๆนะนั่นคงจะดีนะลูกนะ อ่ะ ล้มไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมลูกล้มไปแล้ว
ครับล้มล้มแล้วครับ
ไม่ต้องไปเรียกร้องแล้ว ไม่ต้องไปโอดไปครวญแล้ว เอาประสบการณ์กับปัญญาที่เหลืออยู่ติดตัวนะเวลานี้นะลูกนะ
ครับ
แล้วก็มองคนรอบตัว ใครช่วยเหลือเราได้ในเวลานี้ รีบพยุงตัวขึ้นให้ได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะเรียกร้อง ตั้งตนขึ้นมายืนใหม่ ตั้งต้นขึ้นมายืนใหม่ให้ได้ก่อน ถ้าตั้งต้นยืนขึ้นได้นะลูกนะ มึงก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดมัวมาตามโอ้ยมาโอดมาโครวญ มึงจะเสียเวลาไปอีกเท่าไหร่
ครับ
แล้วถามว่าไอ้คนที่มันจะโกงไปนะ มันจะมาสงสารหรือ
ก็ไม่ครับ
มันไม่สงสารแล้ว ใช่ไหมลูก
ครับ
เพราะว่าสันดานชั่วไงลูก แม่ถึงบอกแม่เตือนเนี่ยสอนด้วยเป็นประจำเลยนะ เราตัวเราเองยังไว้เนื้อเชื่อใจตัวเราเองไม่ได้เลย ใช่ไหมเล่า ก็กูสอนอยู่เป็นประจำ ขนาดบอกจะตื่นเช้า ตื่นเช้าจิบหาย ยังนอนอยู่เลย ใช่ไหมเล่า
ครับ
ปล่อยให้ความขี้เกียจ ปล่อยให้ความ สุดท้าย ใครเดือดร้อน
ตัวเราเดือดร้อนเอง
ก็ตัวเราเดือดร้อนเอง มึงบอกกับมันนะบอกกับลูกกูนะว่า
ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องไปเรียกไปร้องอะไรจากใครทั้งสิ้น เรียกร้องส่วนเรียกร้อง ไอ้ส่วนต้องตามก็ตามไป แต่ว่าสำคัญที่สุดของการที่จะกลับมาเหมือนเดิมคือ ลุกขึ้นยืนให้ได้โดยใช้ประสบการณ์กับปัญญาที่เหลืออยู่ติดตัวนี่แหละลูก
ครับ
แล้วมันจะกลับคืนได้ เข้าใจไหมลูก
ครับ
ใช้ปัญญาที่มีกูถึงบอกว่าปัญญาเนี่ยสั่งสมไว้เยอะๆสั่งสมไว้มาก นั่นแหละคือทุนสุดท้ายของชีวิตของทุกคนละ
ครับ
ปัญญาเนี่ยไม่มีทั้งหมดไม่มีใครโกงปัญญาเราไปได้ ไม่มีใครโกงปัญญาเราไปได้ไม่มีใครมาลักปัญญาเราไปได้ ปัญญานี่ต้องเอาใส่หัวไว้มาก เจอเรื่องนี้คิดเจอเรื่องนี้เก็บเจอเรื่องนี้คิดเจอเรื่องนี้เก็บ ความรู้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 เก็บไว้ วันหนึ่งวันใด ทรัพย์สมบัติทุกอย่างสามารถที่จะโดนเขาโกงได้แต่ปัญญาไม่มีใครโกงเราได้หรอกลูก ปัญญาไม่มีใครเอาออก ลักขโมยออกไปจากหัวเราได้หรอก จำคำกูไว้เลย นะลูกนะ
ครับ
โอดควรวันนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ใช่ไหมเล่าต้องโอ้ไม่ได้หรอกไปรู้อีกขาวทองต้องรู้